คงปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำธุรกิจคือการแก้ปัญหา ไม่ว่าบริษัทของคุณเนี่ยจะเพิ่งเปิดมาหรือว่าเปิดมาได้นานแล้วก็ตาม มันมักจะมีปัญหาใหม่ๆ หรือความท้าทายเนี่ยเข้ามาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใหม่ๆที่ทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้ หรือจะเป็นปัญหาเรื้อรังปัญหาเก่าๆที่ถูกซุกไว้ใต้พรม คอยถ่วงขาเราให้เราไปถึงความสำเร็จเนี่ยช้าลงเรื่อยๆนะครับ หลายๆบริษัทเนี่ยจึงเริ่มมองหาทางออกครับ แล้วก็จบปัญหาเหล่านี้ด้วยการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ ด้วยความสามารถพิเศษของเทคโนโลยีเนี่ยสามารถลดต้นทุนให้คุณได้ครับ มันเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน โดยที่ได้งานมากขึ้น แต่ต้นทุนเนี่ยลดลงกว่าเดิมด้วยซ้ำ แล้วก็เทคโนโลยีช่วยตัดสินใจในเรื่องยากๆได้ครับ มันช่วยในการทุ่นแรงเราในการวิเคราะห์ รวบรวม ทำนายผลหรือเรื่องต่างๆที่เราอยากจะรู้ แต่ว่ามันเกินขีดความสามารถหรือข้อจำกัดของมนุษย์ไปครับ และส่วนสุดท้ายมันช่วยเราชนะตลาดได้ครับ เทคโนโลยีจะช่วยเราเข้าถึงโอกาสใหม่ๆได้ก่อนคู่แข่ง และสร้างความได้เปรียบเพื่อสร้างกำไรจากการไปตอบโจทย์ลูกค้าในกลุ่มที่ธุรกิจแบบเดิมๆเนี่ยยากที่จะทำได้ครับ